เสียงเพลงอะไรวะ
ฮะ อ่าเศร้าๆดิ ไม่เป็นไรละ สารใครดิว
สงสารใคร
โอ้นะ สงสารหมอเนี่ย
สงสารเขาทำไมวะไอ้พวกยุ่ง
ไอตัวเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ก็มีแต่เจ้าเนี่ยที่ฉันคุยรู้เรื่องคนอื่นฉัน ไม่รู้
อ่าคนละคนกัน
แล้วก็คุยแต่ไอตัวเนี่ยไม่ได้อะไรกับใครเลย
สุดท้ายยุ่งก็เป็นยุ่งอยู่ยังยังข้าง
อ๋อ
มันดีเจียวเลย
แกก็ต้องแกต้องเข้าใจก่อนนะว่าเด็กที่ฉันไอเด็กที่อยู่กับฉันเจออะไรมานะ
พวกดังลังไม่ได้ยิงเว้ย
มีอะไรกันนะสิ
ไอ้ตะโกนก็ได้
มีปัญหานิดหน่อยค่ะบอส
มาดิ ไอ้เด็กมันเจอ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ไอ้นี่มา
นะคะ
ได้เลย
มันเจอทั้งตำรวจข่มขู่มันโดนทุกอย่างอ่ะพวกสายสืบก็เคยทำมันอ่ะ แล้วมันอ่ะรู้ตัวว่าตตรงนั้นน่ะตำรวจที่มาหาหลิงอ่ะฉันฉันเข้าใจนะว่าเขามาแสดงความยินดีแต่เด็กมันไม่เข้าใจน่ะ เออ มันโดนสายสืบกระทืบมาแล้วนะ
เนี่ยจะหลิงบอกไปแล้วว่าเออมีอะไรหรือเปล่าคะพอดีหลิงคุยกับเพื่อนอยู่คุยธุระอยู่หลิงบอกไปแล้วอันนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่แบบนั้นอะไรเงี้ยก็บอกไปแค่เนี้ยเดียวแล้วอ่ะ
แล้วโดยเฉพาะหลิงเนี่ยฉันเข้าใจหลิง
ว่าจะบอกอะไรให้นะเว้ยเงย
มากๆแต่ ว่าอะไร
ไม่ว่าหลังจากนี้หรือจะเอาเรื่องอะไรมาปั่นหัวอัวอัวบอกเลย มันก็ไม่มีการยากดีอีกแล้ว
ว้า เราจะเป็นอย่างนี้กันใช่ไหม
แน่นอนหรือเป็นคนเลือกเอง
พอฉันเลือกแล้วว่า
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเลือกคิดจะทำอะไร ถ้ามันเป็นผลเสียต่อพวกอัวแล้วก็อัวขอเตือนไว้เลยมันจะไม่จบไม่สวยแน่นอน
อืมฉัน จงจำไว้นะว่าพวกฉันไม่ได้กลัวพวกแกเลย
ดีแล้วไม่กลัวก็ดีแล้ว
เฮ้ย
อืม งั้นก็ รอเลยนะสงครามยาวๆฉันจัดให้
อ่า พี่
พวกเลยทั้งสามคนอาจจะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีรถซ้อนสองไปแถวลิตเติ้ลโซผ่านไปนะผ่านผ่าน
แถวไหน
เดี๋ยวอ้วจะบอกให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตึกโรงเจไปแล้ว full speed มากเลยไม่น่าจอดแถวนี้
เมื่อประมาณเมื่อวานตอนประมาณเวลาสี่ทุ่มแปซิฟิก พวกมันได้มาบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ร่วมกับพวกพวกมันซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น มันคิดเองเออเองว่าที่นั่นเป็นพื้นที่ร่วมกับมัน แล้วมันก็มาทำตัวกลางเอามือเข้าซองปืนแล้วก็ทำเสียงกิ๊ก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 ตอนพวกเรากำลังคุยธุระกันอยู่ที่ลิตเติ้ลโซปั๊มน้ำมัน มันก็มาพูดอ้างกับอัวว่าตอนที่อัวไปเคลียร์เขาบอกว่าใช่
อยู่นะ
เฮียหลิวตกลงกับเขาแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของร่วมกับเขาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ แล้วอ้วก็ไปโวยวายใส่ เรื่องก็จบตรงนั้นไป แต่ว่าเรื่องเหตุการณ์หลังจากนั้นมาเกิดที่ว่าหลิงหลิงก็เลยเรียกเพื่อนๆของเขามา
เจ๊ก็เข้ามาก็โดนเดี๋ยวเราลง
แต่ว่าพวกเพื่อนๆของเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ ซึ่งกำลังท้องและกำลังร่วมแสดงความยินดีกัน แต่พวกยุ่นดันไปพูดจาไม่ดีใส่ทำให้เกิดการระแวงระหว่าง เจ้าหน้าที่ที่กำลังเมียกำลังตั้งครรภ์เข้าใจใช่ไหมซึ่งเป็นเพื่อนของอาหลิงหลิง มันไม่ให้เกียรติพื้นที่ลิตเติ้ลโซแถมยังมาว่าร้ายใส่เพื่อนลูกสาวมาเฟียอีก ทีนี้เข้าใจตรงกันแล้วใช่ไหมว่ามันหยามเกียรติพวกเรามากแค่ไหน เพราะฉะนั้น
รู้เรื่อง
อืม เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเล่นมันให้ยับ
มันโลกสีดำเฮ้ย
เฮ้ยตามไปดิตามไปดิ
ตามดิตามดิ
โอเค ขึ้นรถ <laughs> ถ้าปืนพวกลือยิงจากบนรถได้ให้ยิงใส่เลย ถ้าอัวให้สัญญาณโอเคไหม
ได้เฮีย
อืม แล้วบนรถห้ามยิงใส่คนบนพื้นนะ
รับทราบเฮีย
อืมคนที่เดินเท้าเปล่าอย่าเอาปืนไปยิงใส่คนเท้าเปล่า ถ้ามันเล่นยิงจากบนรถเราก็ยิงใส่มันบนรถ ใครที่ปืนสามารถควักยิงจากบนรถได้นะเพราะลือต้อง cover อัวแล้วแหละอัวเป็นสายเดินพื้น ปืนอัวมันเป็นปืนหนัก เออ ดีมาก เฮ้ย
ยิงเหรอยิงเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย ใครยิงกันอ่ะเฮีย
กูโดนหลังต่อของเจ
หลังต่อหลัง
เจไปตรงเจเร็ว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 
ควักปืนรอเลย ควักปืนรอเลย
เฮียเฮียบอกฉันด้วยนะว่ามัน
เออเออนั่นน่ะด้านหน้าเห็นไหมเห็นไหมควักเลยนะ
ด้านนี้
เลยนะยิงเลย
ไตมอไซค์
มอไซค์มอไซค์
เอาให้เอาให้ได้
รอด
เออใจเย็นๆพอก่อนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวตามไม่ทัน
ห้องสอนอได้แล้วเว้ยเฮีย
เออไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยังถึงระยะแล้วทำการเลยนะ
ได้เฮียบอก
กำลังไปต่อรถเจ
ยิงตัดล้อให้ได้อะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเดี๋ยวยัง
แตกยาง
เรียบร้อย
เออเอาเร็ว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 ตัดตัดเร็ว เออเออลง
รอดไหมรอดไหมจูเจียวเหนียว
อยู่ไหนอยู่ไหนวอหน่อยเฮ้ย
นอเฮียสะพานหลังสอนอสะพานสูงหลังสอนอ
สะพาน
โอเค
ข้ามสอนอไปเลยเฮีย
ลงไปลงไป
ล่วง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 
ล่วงล่วงเฮีย
ล่วงเฮียล่วงเฮีย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่าแม่งให้หมด
ไปไปไปกลับรถกลับรถกลับรถเฮ้ยใครดูก่อนดูดิ
two thousand years later.
เห็นรถเห็นเห็นรถเห็นรถเห็นรถแล้วเห็นรถแล้วตามอยู่นะ
เสียหลักคันหนึ่งรถเสียหลักคัน
เฮ้ยเฮียไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้น
รถลง
รถขึ้นรถขึ้นรถ
ออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
อ้อมมาอีกอ้อมมาอีกอ้อมมาอีกอีกเซตนึงอีกอีกเว็บนึงอีกเว็บนึงอีกเว็บนึง
แล้วเฮียตำรวจมาแล้ว